สาม ธรรมดาของพระพุทธเจ้า โคตมะพุทธวงศ์ที่ ยี่สิบห้า แปลและเรียบเรียงจากขุททกนิกายพุทธวงศ์ บัดนี้เราตถาคตเป็นพระสัมพุทธเจ้านามว่าโคตมะ ผู้เจริญในสักยสกุลตั้งความเพียรแล้วบรรลุพระโพธิญาณอันอุดม ผู้อันท้าวมหาพรหมอาราธนาแล้ว ประกาศพระธรรมจักร การบรรลุธรรมครั้งที่หนึ่ง ได้มีแก่สัตว์สิบแปดโกฏ ต่อจากนั้นเมื่อเราแสดงธรรมในสมาคมแห่งมนุษย์และเทวดา การบรรลุธรรมครั้งที่สองนับไม่ได้ถึงจำนวนผู้บรรลุ บัดนี้ในที่นี้แล เราสั่งสอนราหุลบุตรของเรา การบรรลุธรรมครั้งที่สามนับไม่ได้ถึงจำนวนผู้บรรลุ การประชุมสาวกผู้แสวงคุณยิ่งใหญ่ของเรามีครั้งเดียว เป็นการประชุมของภิกษุจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป เราเป็นผู้ปราศจากมลทิน รุ่งเรืองอยู่ท่ามกลางสงฆ์ได้ทุกอย่างที่สาวกปรารถนา เหมือนแก้วมณีซึ่งให้ทุกอย่างที่คนปรารถนา ฉะนั้น เราประกาศสัจจะสี่เพื่ออนุเคราะห์สัตว์ทั้งหลายผู้หวังผล ผู้แสวงหาธรรมเป็นเครื่องละความพอใจในภพ การบรรลุธรรมได้มีแล้วแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายประมาณ สองแสน องค์ การบรรลุธรรมครั้งละหนึ่ง ครั้งละสอง นับจำนวนไม่ได้เลย ศาสนาของเราผู้เป็นสักยมุนี แผ่ไปกว้างขวาง คนเป็นอันมากรู้กัน มั่นคง เจริญแพร่หลาย งอกงามดีแล้ว บริสุทธิ์ผ่องแผ้วในโลกนี้ ภิกษุหลายร้อยรูปล้วนเป็นผู้ไม่มีอาสวะ ปราศจากราคะ มีจิตสงบ ตั้งมั่น ย่อมแวดล้อมเราทุกเมื่อ ในการนี้บัดนี้ ภิกษุเหล่าใดเป็นเสขะ ยังไม่บรรลุพระอรหัตผล ละภพมนุษย์ไป ภิกษุเหล่านั้นถูกวิญญูชนติเตียน นรชนทั้งหลายชมเชยอริยมรรคมีองค์แปด ยินดีในธรรมทุกเมื่อ มีความรุ่งเรือง ท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏก็จักตรัสรู้ได้ เรามีเมืองชื่อกบิลพัส พระเจ้าสุโธทนะเป็นพระบิดา พระมารดาผู้ให้กำเนิดเรา ชาวโลกเรียกว่ามายาเทวี เราครองเรือนอยู่ ยี่สิบเก้า ปี มีปราสาทอันยอดเยี่ยมสามหลัง ชื่อสุจันทะ โกกนุทะ และโกนจะ มีสนมกำนันสี่หมื่นนาง ล้วนประดับประดาสวยงาม มเหสีชื่อยโสธรา โอรสชื่อราหุล เราเห็นนิมิตสี่อย่างแล้วออกบวชด้วยยานคือม้า ทำความเพียรได้ประพฤติทุกรกิริยาหกปี เราเป็นพระชินะโคดมสัมพุทธเจ้า เป็นสรณะของสัตว์ทั้งปวง ได้ประกาศพระธรรมจักร ณป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี ภิกษุสองรูปชื่อโกลิตะและอุปติสสะ เป็นอัครสาวกของเรา ภิกษุชื่ออานนท์เป็นอุปัฏฐากประจำสำนักของเรา ภิกษุณีชื่อเขมาและอุบลวรรณาเป็นอัครสาวิกา จิตตะและหัตถกะ ชาวเมืองอารวีเป็นอุบาสกผู้เป็นอัครอุปัฏฐาก นันทมาตาและอุตราเป็นอุบาสิกาผู้เป็นอัครอุปถายิกา เราบรรลุสัมโพธิญาณอันอุดมที่โคนต้นอัสสัตตะ รัศมีหนึ่งวา ฟุ้งขึ้นไปสูงสิบหกศอกมีแก่เราทุกเมื่อ อายุของเราบัดนี้น้อย คือหนึ่งร้อยปี เราดำรงชีพอยู่เพียงนั้น ก็ช่วยหมู่ชนเป็นอันมากให้ข้ามพ้น เราตั้งคบเพลิงคือทำไว้ สำหรับให้ชนที่เกิดมา ภายหลังได้ตรัสรู้ อีกไม่นานนัก แม้เราพร้อมด้วยสงฆ์สาวก ก็จะปรินิพพานในที่นี้นั่นแล เหมือนไฟดับไปเพราะสิ้นเชื้อ ฉะนั้น คู่อัครสาวกเป็นต้นเหล่านั้น ผู้มีเดชที่ไม่มีใครเทียบได้ ทั้งยศ กำลังและฤทธิ์เหล่านี้ เรามีร่างกายทรงไว้ซึ่งคุณ วิจิตรด้วยลักษณะอันประเสริฐ สามสิบสอง ประการ เรามีฉัพพรรณรังสีส่องสว่างทั้งสิบทิศ ดุจดวงอาทิตย์ ทุกอย่างจะอันตรธานไปหมดสิ้น สังขารทั้งปวงเป็นสภาพว่างเปล่าแน่แท้แล จบโคตมะพุทธวงศ์ที่ ยี่สิบห้า